เป็นตัว XLT เหมือนกันนะ แต่คันนี้ใส่แม็กยางขอบ 20 พร้อมยก 2 นิ้วให้ด้วยนะคะเห็นไหมหล่อมากๆเลยนะคะ เป็นสีน้ำเงินค่ะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ สีน้ำเงินใครบอกว่าแต่งไม่ขึ้น แต่งขึ้นนะ ขอบอกเลยนะคะ แล้วก็แต่งสวยมากๆเลยค่ะอ่ะ มาที่สีน้ำเงินกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใส่กระจังหน้านะคะ ทรงแรปเตอร์เช่นกันนะคะ เป็นสีดำดุๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมด้วยไฟนะคะ LED 3 จุดแสงสีส้มค่ะ ด้านบนค่ะ เป็นสกู๊ปค่ะ ทรงฟิตเช่นกันนะคะ แล้วก็ทำเป็นสีน้ำเงินนะคะ ตัดดำด้านนะคะ ตัวแรกก็ทำเป็นสีน้ำเงินนะคะ ด้านไฟค่ะ เราก็ติดในตัวของตัวครอบไฟหน้าสีดำด้านโลโก้แดงให้นะคะ อ่ะมาดูด้านข้างของตัวรถบ้างนะคะ ซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อนี่เลย มีลวดลายด้วยนะคะ ซุ้มล้อแบบฟันเฟืองค่ะ เห็นไหม มีลูกค้าบอกว่าสวยใช่ รถสวยค่ะเนาะอ่ะ ซุ้มล้อนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ไม่มีหมุดแต่มีลวดลายฟันเฟืองแบบนี้นะคะแม็กยางค่ะแม็กยางเป็น แม็กขอบ 20 นะคะออฟเซ็ตติดลบ 18 ค่ะ พร้อมด้วยยางคอสมิกนะคะ ขนาดยางอยู่ที่3ไม่ใช่33เนาะ ไม่ใช่ยางใหญ่นะคะ เดี๋ยวยุ้ยดูซีรีส์ยางให้นะคะ อ่ะ2 6 5 50 R 20นะคะสำหรับ ขนาดยางของคันนี้นะคะ แค่นี้ก็หล่อแล้วอะเนาะแล้วก็ยังยกสูงให้ด้วยนะคะ ยก2นิ้วให้ด้วยนะคะ ด้านข้างค่ะสำหรับลายสติกเกอร์ค่ะเห็นไหม น้อยๆนะ แต่ดูเท่มากๆเลยค่ะ ด้านท้ายของตัวรถค่ะ คือเขาเรียกว่าอะไร อันนี้เขาเรียกว่าสายแบบ สายยกอะ่ะเขาจะแต่งแค่นี้แหละ เนาะตัวบาร์เหล็กไม่ต้องอะไรไม่ต้องมาแค่นี้เลยนะคะ แล้วก็หล่อมากๆเลยนะคะ เห็นไหมฝาท้าย ก็หล่อมากๆเลยเพิ่มสติกเกอร์คำว่า Ranger หน่อยนะ เน้นคำว่า Ranger นิดนึง ก็หล่อมากๆเลยนะคะ อ่ะ แล้วมาดูสีน้ำเงินอีกคันหนึ่งขอบอกไฮไลท์เลยคันนี้ สำหรับชุดแต่ง X Gen ของเราค่ะ เห็นไหม สำหรับคันนี้นะคะ ใส่ตัวสเกิร์ตไง เนาะเป็นชุดแต่งของเขาเลยนะคะ กระจังหน้านะคะก็เป็นสีดำเนาะแล้วก็พร้อมตัวสอนฟอร์ดแต่ทำเป็นลายนี่เลย ธงชาติอเมริกาเนาะเห็นปะหล่อมากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านล่างค่ะเป็นชุดแต่งของ X Gen นะคะ ซึ่งเป็นตัวสเกิร์ตทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะ มันก็จะมีพวกอะไรพวกสเกิร์ตสีดำนะคะ ทั้งเซตเลยนะคะคือดุดันเท่มากๆเลยนี่สั่งทำได้นะสั่งทำสั่งให้ร้านแต่งทำได้นะ สำหรับคันนี้นะคะยกสูงด้วยนะคะใส่แม็กยางขอบ20แล้วก็ยก2นิ้วค่ะเห็นปะเวลารถยกอ่ะ ดูความสูงของรถดิ โอ้สูงมากเนาะถ้าอันนี้ไม่ได้ยกนะแต่เป็นตัวเก่านะอ่ะสกู๊ป ยุติสกู๊ปนะคะทรงฟิตให้นะคะสีน้ำเงินนะคะตัดดำด้านให้ค่ะ ยุ้ยจะคอยดูบ่อยๆนะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูและอยากจะทักทายอยากจะพูดคุยกับยุ้ยนะคะยุ้ยก็จะดูโทรศัพท์ไปด้วยนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะถามอะไรก็ถามกันเข้ามาได้เลยนะคะพร้อมตอบคำถามให้ทุกคำถามเลยนะคะอ่ะมาดูแม็กยางขอบ20กันบ้างค่ะเห็นไหม แม็กขอบ20นะคะพร้อมออฟเซ็ตติดลบ24ค่ะอันนี้ยางเป็นยาง MT นะ เป็นยางขนาดอยู่ที่33 คูณ 12.5 นะคะเห็นไหมลักษณะยางจะแบบว่าดูใหญ่ใหญ่แล้วโหดมากอันนี้คือสายแบบสายตะกุยเลยอ่ะ นะ อ่ะ ด้านข้างของตัวรถก็ไม่มีอะไรนะคะสำหรับคันนี้นะคะคันนี้สำหรับ คันนี้นะจะเน้นหน้าเนาะเน้นชุดแต่งด้านหน้าแล้วก็แม็กยางก็ยกให้2นิ้วนะเห็นไหมเวลายกเลยเห็นไหม คือสูงมากเลยเห็นป่ะใกล้จะแบบ เนี่ยอยู่ตรงหัวไหล่อยู่แล้วอะ เนาะ ส่วนด้าน ตรงนี้นะคะด้านฝั่งนี้นะคะจะเป็นตัวรุ่น XL Plus นะน้องเล็กเลยนะคะแต่แต่งหล่อมากนะคะ XL Plus Open Cab ค่ะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทค่ะเห็นไหม แต่งได้หล่อนะ แต่งได้หล่อมากๆเลยค่ะตัวนี้นะคะใส่ตัวของสกู๊ปเนาะเข้าไปแล้วก็ เปลี่ยนกระจังหน้าอันนี้เปลี่ยนไฟด้วยนะแต่ว่าไม่ได้เปิดไฟให้ดูนะ อ่ะ แล้วก็ใส่ซุ้มล้อเนาะซุ้มล้อ6นิ้วค่ะ ซุ้มล้อ6นิ้วแล้วก็แม็กยางขอบ16นะคะลายดอกไม้ลายคลาสสิกเลยของเรานะคะ มาดูอีกคันหนึ่งโอ้โหเยอะมากเนาะรถที่พร้อมจะส่งมอบนะคะอีกคันหนึ่งเป็น Next Gen Ranger รุ่น Wildtrak นะคะพร้อมชุดแต่งที่แบบว่า หล่ออีกแล้วนะอันนี้ชุดแต่ง Y นะคะเราเรียกว่าชุดแต่ง Y นะ ชุดแต่ง Y ก็จะมีตรงกระจังหน้าเนาะแล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะอันนี้เห็นปะ มันก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ซุ้มล้อนะชุดแต่ง Y มาพร้อมซุ้มล้อนะแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคันนี้ใส่แม็กยางขอบ 18 นะคะ รู้สึกจะเป็นของเลนโซ่นะคะอ่ะขอกระซิบนิดนึงนะคะเลนโซ่เขาบอกว่าของเขาดีอ่ะของเขาดีก็เลยรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ ใครอยากได้นะคะทักเข้ามาได้ราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะอ่ะเห็นไหมรถเราเยอะแยะเลยนะคะ พร้อมส่งมอบพร้อมที่จะแต่งพร้อมที่จะ ให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะคะ มีแต่งโชว์ด้วยนะอ่ะใครอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ก็เข้ามาดูได้นะคะที่ศูนย์ฟอร์ดของเรานะคะออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีค่ะ เปิดทำการทุกวันค่ะฝ่ายขาย ใครอยากจะเข้ามาเจอยุ้ยก็ทักกันเข้ามาก่อนเนาะขอ booking ก่อน1วันนะคะก็จะได้จัดคิวกันเข้ามาดูรถเนาะ ยุ้ยได้พาดูรถแต่งนะ อันนี้คือยังเขาเรียกว่ายังเป็นส่วนน้อยอะ่ะถ้าอยากดูเยอะๆต้องดูอยู่ด้านล่างเนาะจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าร้านแต่งรถเลยนะคะ ซึ่งมีหลายแบบ หลายเขาเรียกว่าหลายรุ่นนะคะ ให้ทุกคนได้ดูนะสต็อกเราเขาบอกเยอะมาก รถเยอะมากจริงๆเนาะอ่ะใครอยากจะเข้ามานะคะ อยากมาดูรถแต่งนะ เข้ามาที่ศูนย์ได้เลยนะคะ ที่ศูนย์ Ford Auto Gallery ปทุมธานีของเรานะใครดูโพสต์ของยุ้ยตอนนี้นะคะไลฟ์สดของยุ้ยตอนนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ยุ้ยด้วยนะคะ นะ เดี๋ยวครั้งหน้าก็ได้มาเจอกันอีกบ่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวไปดูคันขาวกันอีกรอบนึงคันขาวยุ้ยเขาบอกว่าแต่งหล่อยุ้ยชอบอ่ะคือแบบว่ามันเต็มดีนะ ใส่แค่ขอบ18แล้วก็ รู้สึกว่าขอบ18เห็นพี่ๆเขาบอกนะ ใส่แล้วก็ ขับไปอ่ะ ขับไปต่างจังหวัดอ่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยคันนี้น่าจะตกประมาณเท่าไหร่15-16 โลลิตรเนาะอยู่ที่ความเร็วประมาณ100อ่ะ เนี่ย ประหยัดมากจริงๆนะคะแล้วก็แรงมากๆเลยมากๆเลยนะคะ170แรงม้าแน่เนาะเครื่องยนต์ 2,000 อ่ะ เนาะโอ้โห ขับดีจริงๆเลยค่ะเขาบอกไปต่างจังหวัดนี่แบบไม่ต้องพูดถึงเลยขับสบายมากๆเลยเนาะอ่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ inbox เข้ามาในเพจได้เลยนะอ่ะ ใครอยากถามอะไรเอ่ยนี่ก็25 นาทีแล้วนะโอ้โห ชุดแต่งวายรอบคันราคาเท่าไหร่ ชุดแต่งวายราคาเท่าไหร่ เดี๋ยว inbox ไปค่ะ เดี๋ยวมีเจ้าที่ inbox ไปนะคะหล่อใช่ไหมล่ะ หล่อใช่ไหมล่ะชุดแต่งวายถ้าหล่อก็เดี๋ยวให้น้องจัดโปรโมชั่นให้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเนาะ Next Gen Ranger นะคะ ตั้งแต่รุ่น XL นะคะ ตัวเตี้ยนั่นแหละเนาะขึ้นมาเลย XL Plus XLT Wildtrak Wildtrak ขับ 2 Wildtrak ขับ 4 หรือแม้กระทั่งพี่ใหญ่ Raptor ของเราเมื่อเช้าปล่อยไปแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็น 2 คันแรกของโชว์รูมสีเทาแรมโบแล้วก็สีส้มค่ะ โอ้โห ลูกค้าแบบถูกใจมากเลยนะคะสำหรับ Raptor มา test แล้วก็จองไว้แล้วแหละ จองตั้งแต่ยังไม่เห็นตัวรถเลยด้วยซ้ำจองมาตั้งแต่ต้นปีอ่ะ ยังไม่เห็นยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้ราคาด้วยอะยังไม่ได้เปิดราคาด้วย แต่จองอ่ะ แล้วก็รับรถเป็นคิวที่1เลยนะคะสำหรับที่เทาแลมโบของเรานะคะบอกว่าประทับใจมากพอมาทดลองขับแล้วแบบ มันไม่ผิดหวังเลยอ่ะคือมันแรงมากจริงอ่ะเป็นรถกระบะที่เป็นรถสมรรถนะสูงเนาะเราไม่เรียกว่ารถกระบะหรอกผิดแรปเตอร์อ่ะเราเรียกว่ารถสมรรถนะสูงหรือ รถสปอร์ตดีๆของเรานั่นเองนะคะอ่ะใครอยากลองมา test ก็มา test ได้ที่โชว์รูมของเรานะคะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะอยู่ๆขับรถกลับบ้านแล้วแหละนะก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบาย